สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขค่ะ ให้คุณนำไปปรับใช้กันเนาะ รวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ แต่มันก็เป็นการเปิดไพ่โดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ วันศุกร์นี้นะคะ เรื่องของสีมงคลค่ะ คนที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีแดงค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องของการงานใช้เหลืองใช้ขาวค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร การเงินโชคลาภจะเป็นสีชมพูนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ วันนี้พยายามหลีกเลี่ยงดำเทาน้ำตาลและก็น้ำเงินเข้มค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ 76 35 29 69 21 47 การงานคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้อาจจะต้องพยายามที่จะเปิดรับมุมมองนะคะ มุมมองใหม่ๆนะคะ การหาความรู้ใหม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการหาความรู้การหาข้อมูลเพิ่มเติมพวกนี้นะคะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะใช้ความรู้เดิม ความสามารถเดิมหรือต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่นะคะ เราอาจจะต้องพยายามที่จะเปิดใจนะคะ รับมุมมองใหม่ๆ ไอเดียใหม่ข้อมูลใหม่พวกนี้นะ รวมถึงการที่มีคนอยู่ข้างๆ คอยให้คำปรึกษานะ คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขคอยแบบว่า หรือแม้กระทั่งให้กำลังใจหรือช่วยในเรื่องของข้อมูลหรืออะไรพวกนี้น่าจะส่งผลดีกับงานของคุณนะคะ มากกว่าการที่จะดึงดันทำในแบบเดิมๆสิ่งเดิมๆหรือยึดมั่นในความคิดเดิมๆนะคะนะลองนำไปพิจารณาดูเนาะ เรื่องของการเงินในส่วนของรายรับถือว่าไม่ต้องห่วงนะคะนะมีโอกาสที่คุณจะบรรลุนะวัตถุประสงค์ในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายรับผลตอบแทนอะไรต่างๆเหล่านี้บรรลุเป้าหมายนะคะนะปัญหาคือเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าเพื่อนพาเสียเงินนะคะประเด็นนี้เลยนะคะเพื่อนพาเสียเงินไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่ หรือบางทีก็ได้เรื่องของความบันเทิงความสนุกสนานพวกนี้มันอาจจะดูดเงินเราไปเยอะหน่อยนะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ต้องห่วงกันมากนะคะระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันในเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะใช้ชีวิตโสดมีความสุขมากกว่านะคะขอแค่หาเงินให้ได้เยอะๆมีเงินมีทองใช้แค่นี้ความสุขของคุณก็เรียกว่าเต็มอิ่มแล้วนะคะยังไม่เจอคนที่ใช่ยังไม่เจอคนที่คู่ควรนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะคนมีแฟนมีคู่ประเด็นเรื่องเงินก็สำคัญนะคะนะช่วยกันทำมาหากินหาเงินหาทองใช้จ่ายแต่น้อยใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะคะประเด็นเรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะและสร้างปัญหาในอนาคตให้เราได้นะคะใดๆก็อาจจะต้องมีการพูดคุยสื่อสารแล้วก็มีความเหมาะสมมีความพอดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาเงินหรือใช้จ่ายเงินนะคะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญในเรื่องของความรักค่ะ สุขภาพค่ะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอาจจะมีจุดอ่อนบ้างปวดหลังปวดเข่านะคะอยู่ที่กิจกรรม คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของเงินเงินทองทองความมั่งคั่งนะคะขอแค่เรื่องของการงานนะคะนะมีเงินมีทองใช้นะมีความมั่นคงมั่งคั่งจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของการเงินมันช่วยทำให้วันนี้ของคุณเนี่ยทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีหรือบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเราสามารถที่ใช้เงินเนี่ยจัดการปัญหาได้ทุกเรื่องนะคะต้องตระหนักไว้เนาะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ 4 5 9 0 1 2เลข9ค่ะ62เลข3การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้นะคะครอบครัวคนรอบข้างนะคะคือประเด็นสำคัญที่จะช่วยทำให้คุณนะจัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดีลำพังตัวคุณเองคนเดียวนะคะคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่หนึ่งเราใจร้อนเกินไปมีการตัดสินใจที่วู่วามแล้วก็มั่นอกมั่นใจในตัวเองจนเกินไปนะคะคิดเร็วทำเร็วนะคะแต่ว่าเราอาจจะขาดประสบการณ์หรือเป็นสถานการณ์ที่ อาจจะต้องมีคนคอยเตือนโดยเฉพาะยิ่งคนในครอบครัวนะคะขอให้รับฟังคำเตือนรับฟังคำแนะนำนะแล้วเราจะเรียกว่าจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์เรื่องของการงานได้เนาะ ส่วนการเงินค่ะถือว่ายังเอาตัวรอดได้นะคะมีความมั่นคงในระดับที่น่าพอใจดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้ทุกสิ่งทุกอย่างยังโอเคอยู่นะคะ นะในเรื่องของรายรับเนาะนะมีความมั่นคงในระดับที่น่าพอใจนะคะถ้าจำเป็นจะต้องใช้ก็มีให้ใช้แหละนะคะนะประเด็นคืออาจจะมีคนหวังเงินของเรานะคะนะมีประเด็นที่เขาเรียกว่า มีคนไม่หวังดีมีคนพยายามจะเอาเปรียบเราทำให้เราเสียเงินเสียทองจากการที่ไม่ระวังเงินในกระเป๋าแล้วก็ไม่ระวังคนนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเนาะ ความรักดีนะคะคนโสดมีโอกาสเจอคู่แล้วนะคะใครที่โสดมานานนะคะทำบุญเลยค่ะนะทำบุญเสริมดวงความรักเลยเจอคู่แน่นอนนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลนะทำบุญกับสภากาชาดไทยบริจาคโลหิตนะคะคุณจะเจอคู่นะคู่ที่เป็นคู่ <coughs> เรียกได้ว่าคู่กันอ่ะ <laughs> คู่ในอดีตชาติคู่ในปัจจุบันชาตินะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ดวงมาแล้วนะคะดวงมาแล้วนะส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่ก็ถือว่าความรักดีนะคะต้องมีการเสียสละซึ่งกันและกันคอยอยู่ข้างๆกันนะคะคือบางทีความรักของคุณกับแฟนคุณมันแน่นแฟ้นอยู่แล้วล่ะเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะใครที่ยังไม่แต่งก็จะได้แต่งใครที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะคนที่คุณคบในวันนี้คือเป็นคู่อยู่แล้วล่ะแต่ในความเป็นคู่เนี่ยมันต้องมีเรื่องของการเสียสละเพื่อกันและกันด้วยนะคะเราอาจจะไม่สามารถที่จะ ยึดมั่นในว่าฉันต้องได้ฉันต้องได้แต่เราก็ต้องมีอะไรที่เราต้องเสียสละเพื่อแฟนเราด้วยนะคะจึงจะประคับประคองความสัมพันธ์กันไปได้เนาะ สุขภาพนะคะไมเกรนพักผ่อนน้อยนะคะบางทีสุขภาพจิตมันส่งผลต่อสุขภาพกายของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดูแลสภาพร่างกายจิตใจของตัวเองให้ดีเนาะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะเป็นวันที่เราจะต้องพยายามที่จะมองการไกลหน่อยนะคะมีการวางแผนในระยะยาวชีวิตในอนาคตของเราจะเป็นไปในทิศทางไหนมีการวางแผนนะเราอาจจะไม่เขาเรียกว่า วันนี้มันอาจจะโอเคอยู่แล้วทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะควบคุมได้มันมีความมั่นคงมากพอแต่อนาคตไม่มีใครรู้นะคะดังนั้นเราต้องมองการไกลนะคะวางแผนล่วงหน้าด้วยในชีวิตในอนาคตของเรานะคะ คนเกิดวันอังคาร เลข5ค่ะ8 4 4 3 4 8 3 7 6 4การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้นะต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีจัดลำดับความสำคัญเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมส่วนตัวมีกิจกรรมส่วนรวมนะคะและการที่คุณทำกิจกรรมส่วนรวมจิตงานจิตอาสาทำเขาเรียกว่ากิจกรรมส่วนรวมที่ในการช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือองค์กรพวกนี้นะคะกิจกรรมเหล่านี้อาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆส่วนตัวของคุณได้ดังนั้นมันต้องมีการบริหารจัดการไม่ได้หมายความว่าโอเคละวันนี้นะมันมีงานกลางงานส่วนรวมฉันไม่ไปแล้วเดี๋ยวฉันพลาดโอกาสดีๆในเรื่องของการงานของฉันผลประโยชน์ของฉันแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันถูกต้องนะคะเพราะว่าบางทีการที่เราช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ องค์กรในส่วนรวมพวกนี้นะคะมันอาจจะส่งผลดีในอนาคตได้แต่ว่าอยากจะแนะนำให้บริหารจัดการเวลาให้ดีจัดลำดับความสำคัญให้ดีให้งานตัวเองก็ไม่เสียงานส่วนรวมก็ยังช่วยได้ประมาณนี้นะคะลองบริหารจัดการดูเนาะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะไม่เดือดร้อนแต่ว่าฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะตัวคุณเองอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์ในการที่จะบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการบริหารจัดการเรื่องของการเงินต่างๆนะคะนะระวังนะคะการใช้จ่ายเงินที่มากเกินความจำเป็นในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์บางทีตัวคุณเองในเรื่องความสวยความหล่อพวกนี้ อาจจะดูดเงินไปเยอะแต่ว่าบางทีถ้ามองในแง่ดีการที่เราดูแลตัวเองมันอาจจะเพิ่มโอกาสในการหาเงินให้เรามากขึ้นก็ได้อันนี้ก็ต้องลองบริหารจัดการดูตามสถานการณ์ของแต่ละท่านนะคะแต่ใดๆแล้วมันไม่ขาดมือนะคะวันนี้เอาตัวรอดได้ด้วยประสบการณ์ของคุณแหละ ส่วนเรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะคือจริงมีโอกาสนะคะมีโอกาสเจอแบบว่าเจอคนที่จะมาคุยกันได้ทั้งมาในกลุ่มเพื่อนทั้งเป็นคนแปลกหน้านะคะดังนั้นวันนี้ต้องเขาเรียกว่าอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวอย่าอยู่คนเดียวนะคะนะลองไปเจอคนโน้นคนนี้บ้างนะคะหรือบางทีเพื่อนถ้าเพื่อนนัดก็ต้องไปนะคะมันมีโอกาสนี่แหละวนเวียนคนที่เข้ามาในทางสายเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของเราเองหรือว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้หรือบางทีเพื่อนไม่นัดยังไงล่ะฉันก็ต้องแบบว่าไปเที่ยวคนเดียวก็ได้นะคุณมีโอกาสเจอคนแปลกหน้าที่อาจจะเรียกว่า สานสัมพันธ์กันต่อไปในอนาคตได้นะคะ นะวันนี้อย่าอยู่คนเดียวเนาะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยก็ต้องบริหารจัดการเวลานะระหว่างการใช้เวลาส่วนตัวใช้เวลากับเพื่อนใช้เวลากับ บางทีก็อาจจะเป็นคู่ค้าเรื่องของธุรกิจหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าเวลาที่ใช้กับแฟนน่ะน้อยอันนี้คือต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีเนาะแต่ใดๆก็ตามแต่ไอ้ดวงที่จะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มียังเข้าใจกันดีอยู่แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังเพื่อในอนาคตจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะเรื่องนี้นะคะ สุขภาพนะคะปัญหาสายตาหรือพักผ่อนน้อยจากการที่บางทีอยู่กับหน้าจอมากเกินไปนะคะ เรื่องของโซเชียลมีเดียพวกนี้นะคะต้องเพลาๆหน่อยนะมันส่งผลต่อสุขภาพนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้นะคะเน้นในเรื่องของการประคับประคองสถานการณ์ในชีวิตเราอะไรที่มันเคยเป็นของเราอะไรที่มันอยู่กับเราอยู่แล้วต้องรักษาเอาไว้นะคะโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะมันมีเข้ามาแต่ว่าเราต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าถ้าเรา ตอบรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเราเราจะสูญเสียสิ่งที่เรามีอยู่หรือเปล่าอะไรพวกนี้ต้องพิจารณาให้ดีแล้วก็รอบคอบนะคะใดๆก็ตามแต่รักษาผลประโยชน์ของเราก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะคะ คนเกิดวันพุธ36 20 51 46 25 13การงานคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะคะคือบางทีเราอาจจะมีแนวโน้มว่าคือเราก็ขยันแหละขยันความทะเยอทะยานความอยากประสบความสำเร็จนะมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะต้องระวังเรื่องของความโลภนะคะบางทีโอกาสนะคะโอกาสในการที่งานจะสำเร็จเติบโตอันนั้นฉันก็อยากทำอันนี้ฉันก็จะทำพวกเนี้ยคือพลังเยอะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่คนที่จะคอยช่วยคนที่จะคอยผลักดันอาจจะไม่มีแต่ว่ามันมีคนขัดขวางหรือคนที่จะคอยช่วยก็ช่วยอย่างไม่จริงใจนะมันเป็นสถานการณ์แบบนี้ดังนั้นไม่ว่าจะลงมือทำอะไรนะคะที่เกี่ยวประเด็นเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยคุณต้องมีการประเมินความเสี่ยงลำพังเราจะแบบว่าเราจะฉันอยากทำฉันมั่นใจแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องประเมินความเสี่ยงที่มันจะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้มันต้องมีความพอดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินค่ะถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะนะใช้จ่ายประจำใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพวกนี้นะถือว่าโอเคเลยนะคะโอกาสดีๆในการที่จะสร้างรายได้ที่มากขึ้นในอนาคตก็มีเช่นเดียวกันวันนี้การเงินไม่ห่วงนะคะห่วงอย่างเดียวมีคนเอาเปรียบนะคะมีคนจ้องจะเอาเปรียบจ้องเงินในกระเป๋าเรานะคะเรียกว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังก็มีโอกาสที่จะเสียรู้คนอื่นทำให้เสียผลประโยชน์เสียเงินเสียทองได้นะคะนะมิจฉาชีพมีทั้งมิจฉาชีพที่เราไม่รู้จักหรือมิจฉาชีพที่เรารู้จักดีอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะอาจจะมีเสน่ห์มีคนมาคุยบ้างนู่นนี่นั่นแต่ว่ายังไม่เจอที่ใช่ยังไม่เจอที่เหมาะสมนะคะบางท่านอาจจะเจอคนที่ต่างอาชีพเจอคนต่างวัยนะเจอคนที่บางทีถือว่า อาจจะไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกันสักเท่าไหร่ไม่ว่าเราไม่คู่ควรเขาหรือเขาไม่คู่ควรเรานะคะคือความต่างมันเยอะอะค่ะอาจจะต้องดูกันในระยะยาวนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ย เรื่องของประเด็นเรื่องของการงานเรื่องของการใช้เวลากับคนอื่นอะไรแบบนี้อาจจะมีส่งผลกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้เวลาที่ใช้ร่วมกันน้อยหรือเวลาที่จะมาดูแลเอาใจใส่กันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่ทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะคุณก็มีกิจกรรมของคุณแฟนคุณก็มีกิจกรรมของเขาเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกันเท่าไหร่นะคะ สุขภาพค่ะสมบูรณ์แข็งแรง คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของมิตรภาพนะคะมิตรภาพมีทั้งมิตรภาพที่ดีและมิตรภาพที่ไม่ดีด้วยนะคะต้องระวังนะคือบางทีตัวคุณเองคุณรู้จักคนเยอะไง connection ก็เยอะนะหรือแม้กระทั่งการสนับสนุนนะจากคนในครอบครัวพวกนี้ดีแต่ถ้าเป็นการสนับสนุนจากคนในครอบครัวหรือจากเพื่อนสนิทเพื่อนเก่าอะไรพวกนี้ดีนะคะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในคนแปลกหน้าคนที่ไม่สนิทคนที่ไม่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ยอาจจะยังไว้ใจไม่ค่อยได้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะว่าใครที่ไว้ใจได้หรือไว้ใจไม่ได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ10 54 78สักครู่นะคะ เลข6ค่ะ29 71การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะนะวันนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะคะนะรู้ผิดชอบชั่วดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะการงอนการเอาแต่ใจตัวเองนะคะอยากให้คนอื่นมาคอยดูแลเอาใจใส่มาคอยช่วยแล้วก็ทำตัวแบบว่าไม่มีเหตุผลพวกนี้ต้องระมัดระวังสถานการณ์ในลักษณะนี้หรือบางทีเราอาจจะนะต้องเขาเรียกว่าถ้าคุณมีลูกน้องบริวารที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวสักเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องมีความเมตตาต้องเอ็นดูนะคะก็ดูตามสถานการณ์กันแล้วกันนะคะนะจิตใจดีจิตใจเมตตาทำในสิ่งที่ถูกต้องขอแค่นี้นะทุกอย่างมันลงตัวมันไปได้ดีอยู่แล้วนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยๆงามๆขายเครื่องประดับขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางพวกนี้โดดเด่นได้เงินได้ทองเรียกว่าขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวได้ขายของที่มีกำไรสูงนะคะคุณแล้วคุณสามารถที่ใช้เสน่ห์ความดูดีของคุณเสน่ห์ของคุณเนี่ยนะคะเรียกว่าเรียกทรัพย์ได้นะคะนะ ภาพลักษณ์ของคุณหาเงินได้ว่างั้นเถอะเนาะนะแต่ว่าคนที่คอยขัดขวางก็มีเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการหาเงินพวกนี้จะหาคนช่วยอาจจะลำบากหน่อยนะคะเพราะว่ารอบตัวก็มีคนที่บางทีไม่พร้อมช่วยหรือว่าไม่เห็นด้วยกับการทำงานหาเงินของเราพวกนี้นะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาขัดดวงเราอยู่นะคะก็ ใจเย็นๆแล้วก็บางทีเราอาจจะต้องเขาเรียกว่า เวลาไปติดต่อนะเรื่องเงินเงินทองทองพวกนี้ธุรกรรมอะไรต่างๆนานานะคะอาจจะต้องพยายามลดอีโก้เราลงแล้วก็เน้นในเรื่องของการประนีประนอมมากขึ้นมันจะทำให้ทุกอย่างมันโฟลว์ได้ดีขึ้นนะคะเรื่องการเงินค่ะความรักค่ะความรักคนโสดนะคะจริงๆแล้วมีโอกาสเจอเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะนะคนที่คอยอยู่ข้างๆคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักเป็นคนที่คุยกันอยู่นะคะนะวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะคะโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงขั้นเป็นแฟนก็มีนะคะดังนั้นนะหากคุณกำลังสนใจใครอยู่นะคะสังเกตดูถ้าเขามีปัญหาคุณต้องรีบเข้าไปอยู่ข้างๆเขาคอยช่วยไม่ว่าช่วยในแก้ปัญหาช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ก็ช่วยให้กำลังใจคอยอยู่ข้างๆเขานะคะเขาเห็นความดีของคุณแน่นอนมีโอกาสพัฒนาแน่นอนนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขค่ะนะมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนะคะวันนี้ปล่อยมือจากกันไม่ได้นะคะ ต้องคอยอยู่ข้างๆกันค่ะ เรื่องของสุขภาพแล้วระวังปัญหาพวกผื่นคันต่างๆนะคะนะโรคทางผิวหนังเป็นจุดอ่อนของคุณในวันนี้นะคะ ดูแลกันตามอาการค่ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะขยันอดทนนะคะรู้จักรอคอยนะคะอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนนะคะชีวิตคุณพยายามให้มันแบบเขาเรียกว่ามั่นคงตั้งแต่รากฐานนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่าใจร้อนอย่าไม่ใช่ว่าพอฉันเริ่มทำสิ่งนี้ฉันก็อยากจะสำเร็จเลยในวันสองวันพวกนี้ไม่ได้นะคะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะรู้จักอดทนรอคอยเนาะ บางทีเป็นเป้าหมายระยะยาวค่ะต้องรอให้เป็น ต่อไปคนเกิดวันศุกร์ 3 4 1 1 4 2 1 4 7 3 5 9ค่ะการงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้อาจขอใช้คำว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะพยายามทำงานให้มีความสุขการที่มีคนคอยอยู่ข้างๆต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวคุณอยากคิดอยากประเมินอยากจัดการทุกอย่างคนเดียวโลกส่วนตัวสูงแต่ว่าใดๆก็ตามแต่นะงานจะราบรื่นได้อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีคนช่วยมีคนคอยอยู่ข้างๆมีคนที่สนใจร่วมกันหรือว่านะแนวทางการทำงานไปในทางเดียวกันพวกนี้จะดีมากๆนะคะนะแต่ว่าใดๆก็ตามแต่หลายๆท่านอาจจะสามารถที่จะนำเอาเรื่องของงานอดิเรกนะคะมาทำอย่างจริงจังเพื่อให้มันเกิดเป็นอาชีพได้เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของการเงินนะคะถือว่าภาระค่อนข้างเยอะแต่ว่ารับผิดชอบได้นะคะคุณดูแลตัวเองได้นะคะดูแลผู้ปกครองดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลคนในครอบครัวได้แต่ว่าภาระมันเยอะไปนิดนึงคุณอาจจะต้องพยายามที่จะผ่อนภาระนะคะมีใครช่วยเหลือคุณได้ไหมภาระตรงนี้หรือว่า ทำยังไงรายจ่ายจึงจะน้อยลงบางท่านเป็นภาระหนี้สินภาระอะไรที่จะต้องจ่ายมันเยอะแยะมากมายทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องทำงานหนักอะค่ะกว่าที่จะได้เงินมาเพียงพอกับค่าใช้จ่ายมันพอแหละแต่มันต้องทำงานหนักนะคะมันต้องทุ่มเทนะดังนั้นต้องพยายามหาทางลดรายจ่ายลงให้ได้นะคะ นะส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคุณต้องพยายามทำตัวให้โดดเด่นมากกว่านี้นะคะถ้าอยากจะมีแฟนนะดึงเอาจุดเด่นตัวเองออกมานะคะก็มันจึงจะ มีเขาเรียกว่าจึงจะมีคนที่จะมองเห็นเราอะค่ะ ต้องมองมุมนี้แหละแต่ว่าใดๆมันอาจจะไม่ได้เด่นมากในวันนี้นะคะเรื่องของความรักนะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนเนาะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ย ใช้เวลาร่วมกันให้เยอะๆนะคะใช้เวลาร่วมกันให้เยอะๆนะคะ ความสัมพันธ์ในลักษณะที่ว่าเขาเรียกว่าความเป็นครอบครัวครอบครัวเราครอบครัวแฟนประเด็นคือการใช้เวลาร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่พวกนี้นะมันอาจจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟนมากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าต้องใช้เวลากับครอบครัวใหญ่ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนด้วยนะ คือบางทีถ้าใจร้อนมากวู่วามหรือมีการไม่ว่าคำพูดการแสดงออกที่มันวู่วามใจร้อนบุ่มบ่ามพวกนี้อาจจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ได้นะคะ สุขภาพนะคะระมัดระวังปัญหาภายในช่องปากลำคอนะคะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะนะปัญหานะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรือสิ่งแวดล้อมหรือนี่มันไม่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องมันอาจจะมีเรื่องที่ทำมากระทบความรู้สึกคุณทำให้คุณหงุดหงิดรำคาญใจทำให้โกรธทำให้ไม่พอใจพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะคะปัญหาบางอย่างขอแค่เราพยายามนิ่งนิ่งแล้วก็ปล่อยวางไอ้รู้จักอารมณ์อร่วยปล่อยวางไอ้ความคาดหวังความต้องการหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ได้ดั่งใจเราอะค่ะเราลองวางเฉยแล้วก็ฉันไม่รู้สึกรู้สากับมันหรอกฉันรับได้ฉันโอเคฉันอยู่ได้พวกนี้มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในวันนี้นะคะไม่ต้องไปหงุดหงิดกับทุกเรื่องเนาะ คือมันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างอะค่ะจะไปหงุดหงิดกับทุกเรื่องก็ไม่ได้นะคะความสุขหายไปหมด ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ค่ะ63 67 85 61 72 57การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้ระวังปัญหาบานปลายนะคะนะจากปัจจัยจากบุคคลภายนอกบุคคลอื่นตัวคุณเองต้องระวังด้วยนะคะคือบางทีเราเองเราทำทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าที่จัดการของเรามันโอเคแล้วแต่มันอาจจะมีงานที่มันค้างค้างมีประเด็นที่มันยังเป็นจุดอ่อนของเราต้องรีบเคลียร์นะคะเพราะไม่งั้น คนมันจะมีคนที่ไม่หวังดีอ่ะบางที เอาเรื่องเราไปแฉนะหรือว่ามันทำให้ไอ้ที่เรายังทำไม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันกลายเป็นว่า คนอื่นก็มารับรู้หรือว่ามันทำให้ปัญหามันบานปลายนะคะระวังตัวด้วยนะคะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองนะคะรักษาความปลอดภัยของข้อมูลหรือว่าผลงานของตัวเองด้วยนะคะอาจจะเดือดร้อนเพราะมีคนที่ไม่หวังดีนะคะหรือมีคนที่แทงข้างหลังอะค่ะต้องระวังเนาะปัญหามันจะบานปลายได้นะคะคือบางทีอะไรเคลียร์ได้ก็ต้องเคลียร์ก็ต้องจัดการกันไปให้มันถูกต้องนะคะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินก็อาจจะมีติดติดขัดขัดนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อยู่เพียงแต่ว่ามันไม่คล่องตัวค่ะนะอาจจะมีข้อจำกัดนะเรื่องของข้อมูลเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของเอกสารเรื่องของใดๆก็ตามแต่อาจจะไม่สามารถที่จะจัดการได้ด้วยตัวเองต้องพยายามประคับประคองนะคะมีน้อยใช้น้อยนะคะเอาตัวรอดไปก่อนเนาะ เรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดอยู่คนเดียวมีความสุขที่สุดแล้วนะคะการที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณมีแต่จะทำให้เราเรียกว่าผิดหวังเสียใจแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจนะวันนี้ดวงความรักมาในแนวทางที่ผิดหวังเสียใจนะคะปล่อยผ่านค่ะอยู่คนเดียวสบายใจกว่า นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องรู้จักปล่อยวางนะคะนะบางทีสถานการณ์มันไม่เอื้อมันไม่เป็นไปในทางที่เราต้องการมันมีเรื่องที่ทำให้ หงุดหงิดมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจมีเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดเสียใจบ้างแต่ว่าถ้าเราพยายามเข้าใจว่าเอาโอเคในเรื่องของความรักการอยู่ร่วมกันมันก็เป็นแบบนี้แหละนะคะมันจะทำให้มีความสุขทุกวันมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีวันแบบนี้วันที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอดทนแล้วก็รอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้นะคะเราต้องรู้เท่าทันสถานการณ์ด้วยเนาะจึงจะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้นะคะ มาดูสุขภาพค่ะสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะระวังก็เรื่องของการหลอกลวงนะคะ พวกสินค้าสุขภาพต่างๆนะคะดูดเงินเราไปโดยที่เรียกว่าไม่รู้ตัวนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เราอาจจะต้องพยายามที่จะกระตุ้นตัวเองนะคะความกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเริ่มต้นนะคะหรือว่าความกระตือรือร้นในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างใหม่ๆในชีวิตของเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของการงานหรือโอกาสดีๆที่เข้ามานะคะโอกาสดีไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องเงินพวกนี้นะคะเราเองเราต้องผลักดันตัวเองให้กล้าที่จะทำกล้าที่จะเริ่มต้นด้วยนะคะมันมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่แล้วมีโอกาสได้ตามที่หวังแต่ว่าเราเองเราต้องเริ่มต้นก้าวแรกก่อนนะคะไม่ต้องลังเลนะคะต้องกระตุ้นตัวเองด้วยนะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่8สิงหาคม 2568 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ